คุ้มค่าตัวทุกด้าน ชัชชุอรตบแหลกคว้า MVP มาครอง พร้อมทั้งสร้างปรากฏการณ์บางอย่างที่สโมสรเองถึงกับร้องไห้ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าตัวในทุกด้านเลยนะครับสำหรับเจ้าบุ๋มบิ๋มชัชชุอรของเรา หลังเจ้าตัวช่วยทีมคว้าชัยชนะ ทั้งที่เพิ่งลงเป็นตัวจริงนัดแรก โชว์ฟอร์มโหด ตบสนั่นคว้ารางวัล MVP มาครอง และหลังจบเกม เจ้าตัวยังได้กล่าวบางสิ่งบางอย่างถึงแฟนๆด้วย พร้อมทั้งสร้างปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าสโมสรเองก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้น และสิ่งที่ชัชชุอรกล่าวถึงชาวไทยคือเรื่องอะไรมาฟังกันได้เลยครับ หลังจากที่สโมสรได้รับคำร้องขอจากแฟนๆชาวไทยทั้งหลายนะครับที่ขอให้เปิดช่องทางการถ่ายทอดสด เพื่อที่จะได้รับชมน้องบุ๋มบิ๋มลงแข่งขัน ซึ่งตามปกติแล้วนะครับจะไม่มีการถ่ายทอดสดให้เราได้ชมกัน แต่ว่าสโมสรฮิเมจิต้นสังกัดก็ได้ทุ่มสุดตัวนะครับจัดให้ตามคำขอของแฟนๆซึ่งเรียกได้ว่าการถ่ายทอดสดเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นภาพที่คมชัดมาก มีกล้องหลากหลายตัว พร้อมทั้ง replay ซ้ำที่มีให้ดูด้วยนะครับจนถึงรับรางวัลกันเลยทีเดียว ถึงแม้จะมีบางช่วงที่กระตุกบ้าง แต่สโมสรก็ใส่ใจสุดๆครับ แก้ไขให้อย่างรวดเร็ว และล่าสุดที่ช่อง YouTube ของสโมสรเองมีผู้รับชมใน live stream ไม่เกิน 4,000 กว่าคนนะครับถ้าว่าหลังจากการถ่ายทอดสดนะครับในแมตช์ที่มีบุ๋มบิ๋มแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับยอดผู้ชมในแมตช์การแข่งขันนั้นใน YouTube สโมสรต้นสังกัดเองทะลุ 200,000 ยอดผู้รับชมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเรตติ้งพุ่งทะยานขึ้นไปแบบสุดๆเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทางสโมสรเองเนี่ยอึ้งมากๆจนต้องโพสต์เป็นข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ของสโมสรเองเลยนะครับ ที่แปลเป็นไทยจับใจความได้ประมาณว่าอะไรนะ รายการออกอากาศ YouTube วันนี้ คนดูประมาณ 190,000 คน พร้อมกับใส่อีโมจิร้องไห้ โดยบรรยากาศในเกมการแข่งขันนะครับ เป็นวิกตอเรียนาฮิเมจิสโมสรต้นสังกัดของชัชชุออน พบกับทีมฮิโรชิมาออยเลอร์ที่วิกตอเรียนานะครับสามารถเอาชนะไปแบบขาดลอยได้ที่ 3-0 เซต ซึ่งในเกมนี้นะครับบุ๋มบิ๋มชัชชุออนได้รับเลือกเป็นผู้เล่น 6 คนแรกด้วยนะครับ โดยเธอก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ตบได้ทั้งหมด 11 คะแนนครับ คว้ารางวัล VOM หรือ V League of the Match เปรียบได้กับรางวัล MVP นะครับ หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ามาครองได้อย่างสวยงามครับ ซึ่งหลังจบเกมการแข่งขันด้านชัชชุออน เธอก็ได้ทักทายแฟนชาวไทยด้วยนะครับ หลังจากเจ้าตัวคว้ารางวัล VOM มาครอง โดยได้กล่าวไว้ว่า น่าจะมีแฟนๆชมไลฟ์สดอยู่ ยังไงก็ขอบคุณที่เชียร์พวกเราทีมวิกตอริน่าฮิเมจิด้วยนะ เรายังมีแข่งอีกอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย โดยบรรยากาศนะครับเต็มไปด้วยความอบอุ่นสโมสรต้อนรับดีมาก มีพิธีการถ่ายรูปรวมกันเล็กน้อยบริเวณสนามแข่งครับ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อน มาที่คอมเมนต์ชาวเน็ตญี่ปุ่นกันนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ หลังชัชชุออนคว้ารางวัล MVP มาครอง พร้อมทั้งสร้างปรากฏการณ์ยอดวิวใน stream พุ่งสูงแตะ 200,000 ผู้ชมครับมาที่คอมเมนต์แรกนะครับที่ได้กล่าวชื่นชม ชนะ 3-0 เซตรวด ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีจริงๆ ขอแสดงความยินดี ขอบคุณสำหรับรูปภาพและวิดีโอที่ยอดเยี่ยม คุณเริ่มต้นได้ดีแล้ว มาใช้โมเมนตัมนี้เพื่อชนะกันเถอะ ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของคุณ เยี่ยมมาก มหัศจรรย์ ทั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยเปิดตัวกับทีมใหม่ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว พร้อมทั้งยังสร้างปรากฏการณ์หลาย ๆ อย่างไว้ให้สโมสรอีกด้วย พลังของซุปตาร์วอลเลย์บอลไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุก ๆ คนส่งกำลังใจเชียร์น้องบุ๋มบิ๋มคว้าแชมป์กลับบ้านด้วยนะครับ หากว่ามีข่าวสารผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ